ป้ายแบบนี้คืออะไร แล้วมีไหนบ้าง อยากรู้ว่าดิ ที่แรกโรงเรียนสวนกุหลาบหน้าร้านสมใจ2สแกนตรงนู้น สมใจ3ก็มี2ฝั่งเลยครับ ตรงข้ามโรงเรียน ออกมาก็เจอเลยร้านเสรีชัยเทรดดิ้ง แล้วป้ายนี้มันคืออะไรอ่ะ standee ก็มีหน้าร้านแม่สมใจสแกนตรงนี้นะ
ที่ที่2ครับโรงเรียนเทพศิรินทร์ครับผมแถวเนี้ยใครๆก็รู้สิงห์พยองคลองพดุงเราจะมีแถวๆยศเสนะครับนี่จะเป็นป้ายเป็นไงตรงนี้ก็มีนะ สแกนนะยังและนี่ก็ป้ายใหญ่สุดครับหน้าร้านไอติมผัด ข้างโรงเรียนเทพก็มีป้ายแบบนี้นะครับแต่ถ้าใครจะสแกนนะครับขอพี่ร้านลูกชิ้นสแกนหน่อย <laughs> รู้เรื่องและแถวหน้าร้านไอติมผัดนะครับจะมี standee พวกผมอยู่ใครอยากรู้ว่าป้ายนี้คืออะไรนะครับลองมาสแกนดู
ชื่ออัสสัมชัญนั้นเด่นมาช้านาน และอยู่ตรงนู้นนะครับผมสำหรับหน้าโรงเรียนอัสสัมชัญนะครับ ป้ายโบโร่นะครับรอชูถ้วยนะครับผมสแกนและเดี๋ยวรู้ว่าเจออะไร
เรา BCC BCC ลูกสีม่วงทองนี่คือโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนนะครับป้ายจะอยู่แถวไหนอ่ะเดี๋ยวผมพาไปจะอยู่ตรงนี้ร้านฟิเดีย14แชมป์อย่างเซียนก็คริสเตียนไงครับเป็นไง นี่เราจะมีให้สแกนเข้าไปเจออะไรเจอเลย
ใครเจอตุ๊กๆคันนี้อย่าลืมถ่ายด้วยนะเฮ้ยมีหลายคันน่ะวิ่งอ้อมสนามเลยเดี๋ยวรอดู